เอาพ่อมาตาดาว บอกตาหรือยัง
บอกแล้ว
กับหมกส้ม กับบักกอกพี่น้อง ผัดผักคะน้า โอ้ผัดแอนบรอกโคลี
พัฒนา เออใช่ยายพูดผิด
<laughs> บรอกโคลีใส่หมูสามชั้นอร่อยมากเลยค่ะ นี่ส้มตำ อืมว่าหลานสาวกินเบิดบ่หน่อยดอก
อืม
กินเบิดบ่หน่อย
บ๊ายบายทุกคน
พระเจ้าห่วงแสบพด
หืม
แสบ
แสดงว่าเขา
เขาไหม
ผมไว้เขา
อืม
อืม ข้าวใหม่ อร่อยมาก แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำหมูฮง
มาเด้อมากินข้าว
อืมมาเด้อมาเด้อ เอาผักก็หันไม่เห็นนะตา
หืม
ผักอยู่กะละมังน้อยๆอยู่ตู้ ผักก็กินเอาเบิดสอบ นี่ มันจะของเด้อ
ได้อิ่มแล้วอ่ะ
แล้วเหรออืม อืม
บรอกโคลี กาบเงี้ยว
ผักคุยกับตำบักหุ่ง อืม
ดูด้วย นะดูด้วย เอออะ ดูด้วยไม่รู้เรื่องเลย
อืมพี่น้อง อืม อืม แบบพี่น้องแซ่บ อืม
เยี่ยม
นะคะ
เท่าไหร่นี่ ต่อไปขนม ตรงนี้เรากดตรงนี้นะแล้วเราเอานี้เลย เห็นไหม กระเด็นออกมาเลยเห็นไหม ไม่ใช่แต่ นี่ไงมันกระเด็นออกมาแล้ว เอาเทียม ตาย
อย่ามาใกล้น้องเวลาน้องไอ จะโดนมันจะติดกัน
ไปก่อน กระโดด
มันที่ใส่รู้ บ่เห็นเลย ว่าหมองเจ้านั่งกับบ่มี
บ่เห็นอยู่นิดหน่อย
นั่งง่ายๆมัน
มันเออมันก็ ปล่อยมันอยู่นะ ปล่อยร่างร่างวนเลย ข้างเลยเขาข้างเลยเรื่องเก่ง เรื่องมันตีแก้แห้งเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องมามา
ไม่เห็นคนนั้นเลย
มาเข้าน้ำกันตำบักหุ่ง ผัด ผักบรอกโคลีเส้นหมูสามชั้นพี่น้องแซ่บแซ่บ มามามากินน้ำแม่ปองมื้อนี้แม่ปองกินข้าวเจ้าแล้วมื้อนี้ทั้งเว้าลาวเว้าไทยเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> อืม
ขานี่ได้นั่นเดี๋ยวใส่มัน
อืม มาเด้อข้าวเด้อ อืม
ขาหาเรื่อง กูกันเหรอ ใจเราแม่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปกดปิดขอโทษ
เกี่ยวมั้ง ขาสองขา นั่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จะกดปิดแล้ว
ผมก็เห็นนั่นถึงขา
กินด้วย
ใจมันก็ได้เยอะ อืม คล้ายๆกัน ผมนี่พูดเราเรา
วางก่อน นี่เอาปลา
คลิปนี้ก็สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อโปรดกดไลค์กดแชร์ให้แม่สมปองให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
เอา ของ ขอดตรงนี้มันดำ